안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ aespa กันนะครับกับการประกาศออกมาจากทางบ้านบาร์แฟนคลับนั่นเองของ Karina แล้วก็ Ningning นะครับจากเหตุการณ์ดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นรวมไปถึงการ treat ศิลปินที่ไม่ค่อยจะดีนักของทางค่าย ก็ทำให้แฟนคลับของ aespa เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยโอเคเป็นอย่างมากเลย อย่างของ Karina เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับแฟนคลับก็ประกาศเทอัลบั้มไปแล้วก็ทำยอดบั้มเนี่ยลดลงเหมือนกัน แถมยังเป็นยอดที่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าค่ายเนี่ย treat Karina ได้ไม่ค่อยดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยต่างๆ ชุดของ Karina นะครับที่แบบมีประเด็นให้ถูกพูดถึงว่ามันไม่ค่อยจะดีกับศิลปินเลยอย่างไอเรื่องเข็มที่โผล่ออกมาตอนที่ขึ้น stage เนี่ยอันตรายมากๆ รวมไปถึงข่าวเด็ดล่าสุดนี้ที่ถูกโจมตีเนี่ยทางค่ายก็ไม่ได้ออกมาปกป้อง Karina เลย พอไปออกงานปุ๊บแฟนๆเนี่ยเห็นใบหน้าหรือว่าเห็นสีหน้าของ Karina ดูแบบงอยๆนะครับก็แบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคมากๆ เป็นห่วง Karina กันสุดๆ ล่าสุดนี้เหมือนทางบ้านบาร์เนี่ยเขาจะออกมาบอกกันแล้วนะครับว่าขอประกาศเลยว่าจะเทอัลบั้มของวงไม่ support แล้วจะ support เพียงแค่งานเดี่ยวของ Karina ไม่ว่าจะเป็นงานด้านแฟชั่นหรืองานอะไรก็ตามถ้าหากเป็นงานเดี่ยวของ Karina บ้านบาร์พร้อม support เต็มที่ทุ่มไม่อั้นเท่าไหร่เท่ากัน แต่ถ้าเป็นงานของวงที่มาจากทางค่ายแล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ยอันนี้ไม่ขอ support เพราะว่าถ้ายังไม่ดูแล Karina ให้ดี ก็อย่าหวังว่าจะได้ไปเลยนะครับแฟนคลับไม่โอเค นอกจากบ้านบาร์ของ Karina แล้วยังมีบ้านบาร์ของ Ningning ด้วยนะครับสองหนิงมักเน่ของเรานั้นแฟนคลับก็ออกมาปกป้องพร้อมกับประกาศเช่นเดียวกัน ว่าจะขอ support เพียงแค่งานเดี่ยวของ Ningning เท่านั้น จากเรื่องราวต่างๆ มากมายของ Ningning ที่ทางค่ายก็ไม่ได้ treat หรือว่าไม่ได้ดูแลให้ดี แถมยังแบบไม่ค่อยป้อนงาน ไม่ค่อย active งานให้กับ Ningning เลยนะครับแฟนคลับก็บอกว่างั้นจะ support ไปทำไม ในเมื่อ support ไปก็ไม่เคลื่อนไหวงานเดี่ยวของ Ningning หรือว่าไม่ค่อยจะ active อะไรกับงานของน้องเลย ดังนั้น support เพียงแค่งานเดี่ยวดีกว่าอย่างงานออกแฟชั่นต่างๆที่ Ningning ไปมาในช่วงนี้ บ้านบาร์ก็ support เต็มที่ แต่ถ้าหากเป็นงานวงโดยเฉพาะอัลบั้มใหม่ที่มีข่าวว่าจะมาในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยก็ขอ bye bye ละกัน ถ้ายังไม่แก้ไขปรับปรุง โดยเฉพาะเรื่องไมค์ของ Ningning นะครับที่แฟนคลับเนี่ยฝังใจมากว่าแบบเฮ้ยอุตส่าห์ที่จะให้ไมค์ Ningning ไปเลยแบบตั้งใจมากๆเพื่อให้เป็นของขวัญเพราะว่า Ningning เนี่ยมีปัญหาเรื่องไมค์บ่อยมากๆ แต่ทางค่ายก็ปฏิเสธนะครับและเวลาออกงานต่างๆเนี่ยไมค์น้องก็พังบ่อยซะเหลือเกิน แฟนคลับก็บอกถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่โอเคเลยจริง ๆ มันเหมือนแบบไม่ให้เกียรติศิลปินที่แบบเขาต้องใช้ไมค์ในการร้องเพลง สองบ้านบาร์ในตอนนี้ก็เลยจัดให้กับค่ายเต็มที่เลยนะครับประกาศหยุด support วงหันมา support งานเดี่ยวของศิลปินเองหลังจากนี้ไปก็รอดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรกันบ้างทางค่ายจะ ignore หรือว่าทางค่ายนั้นจะกลับมาใส่ใจศิลปินของตัวเองให้มากกว่าเดิมอย่างที่แฟนคลับบอกไว้ให้ฟังเสียงแฟนคลับบ้างถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยยอดหายไปค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าทั้งสองบ้านเนี่ยเป็น2บ้านบาร์ใหญ่เลยนะครับยอดรวมการซื้ออัลบั้มทีเนี่ยเกือบล้านทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้นะครับเห็นด้วยกับบ้านบาร์ของ Karina และ Ningning หรือเปล่าคอมเมนต์ขึ้นมาและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง